ไปได้ปะไปไม่ได้
เดี๋ยวเสร็จก็สวยอะของพี่
เสร็จคงสวยละ นี่ยังไม่เสร็จ
ตอนลอง
อุ้ย
ตอนใส่น่าจะลองก็ลอง
ก็ลองแล้วไม่ใช่เหรอ
ลองแต่ไม่ได้เหยียบ
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวก็ไม่ถ่ายละ โอ้ ร้านนี้ นี่ไงที่จูดี้เนี่ยที่ยักษ์ที่พี่จองมาถ่ายรูปนี่ไง นี่ตรงนี้เลย จำได้ เนี่ย จิ๋วแสง
ใช้บริเวณ ตรอกสะพาน
ว้าว นี่คืออะไรเนี่ยจำซีพี่กระเทย แม่นมาก20 บาท
สแกนจ่ายก็โอเค
ทำไมต้องสแกนจ่ายอ่ะ
อ้าวเธอจะทำของเขาฟรีๆโดยที่ไม่ใช้ของเขาได้ไง ไม่แม่นเลย
แล้วยังไงที่ทางมา
พี่ยักษ์ก็ไปยืนถ่ายไกลๆ
เบอร์อะไร
เบอร์ 5
เบอร์ 5
ทำไมเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักของงานเยอะ ปะ สวยสังหาร สวยสังหารสะบัดบาน
สวีทไลท์ว้าว โอ้ เป็นต้นตา
ยังไม่เจอร้านไอติมว่าจะมากิน
นี่ไง
ที่ไหน
เนี่ยร้านเนี่ย
ไม่ใช่ มันจะเข้า
อ๋อ ต้นโพริมน้ำ
มีใครเรียนบอกน้องหมาไปแล้ว
โอ้ร้านขายของเล่นนะทุกคน
น่ารักจัง หาวง่วงแล้วได้เวลาปิดร้านแล้ว
ที่จอดรถนะครับลานช้าง ปีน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 
ก้อยนี่เป็น
หืม อืม โอ้ดอเพ่น นะ
ไปทางไหน
ตรงไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็ตรงไป อืมตั้งเหลาตัวเหลาก๋วยเตี๋ยวปลาเย็นตาโฟ ว้าว
ตักกินได้นะ
ไม่ไปกินไปซื้อแถวนู้นดีกว่า โอ้ข้าวขาหมูทรงวาด
ไปเรื่อยๆก็เป็นทางเหมือนที่เรามา
ใช่ก็เราก็จะไปไปรษณีย์กลางแล้วไง ดีอะ
คนเรื่อง
คอนเนอร์ก็อยู่แถวไปรษณีย์กลางเหมือนกัน ตรงไปตรงตรงอย่างเดียว ครัวนางไอ่หมูกระทะ โอ้ Hidden Left เฮ้ Hidden Left เหมือนซันนี่มาร้านนี้เนี่ย Hidden Left ตรงอย่างเดียว โอ้นี่ร้านน่าจะมาใหม่
คอนโดที่เราไปดูพวกว่านั้นไม่บอกเหรอ
ฮะ เราเคยดูด้วยเหรอ สถานี
ที่เราเข้าไปดูแล้ว
ชุมชน ปทุมคงคา
ว่ามีตลาดปลาปังเกีย
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เหลือ4 นาที เหลืออีก4 นาที พูดแล้วทำ plus ว้าว
เขา
เต้าหู้อัลมอนด์
น้ำเต้าหู้ เราก็ทำได้เลยนะเต้าหู้อัลมอนด์ก็ใส่ถุงอัลมอนด์ลงไปเตรียม
อืม อืม
ขวด ก็เป็น
ตรงป่า
มีเดียวเข้าขวา
ใช่ตรงป่า ตรงถึง แค่เลนไฟ ตรงป่า เดี๋ยว2 นาที นี่อันนี้เป็นตลาดปลักเกียของเรา โอ้ทำเสร็จแล้วทุกคน ทุกคนทุกคน ว้าวว้าว เห็นสิ
ฟุตบาทลายดอกบัวตัด อันนี้ทำไมไม่ทำอ่ะทำไมไปซื้อหน้าบ้านเขาล่ะ
นั่นสิ แต่วันนี้เฮ้ย เฮ้ยอะไรครับเนี่ยทำไมไม่ทำต่อเนี่ย
เจ้าของบ้าน
อะไรครับเนี่ยแล้วทาสีแดงเนี่ย
เจ๊
อ่ะ